โปรจีนอาฒยาธิติกุลดาวรุ่งวงการกอล์ฟไทยออกมายอมรับว่าการแข่งขัน 2 วันที่ผ่านมาเธอยังทำได้ไม่ดีพอ เตรียมปรับแผนเน้นความรอบคอบให้มากขึ้นสำหรับการแข่งขันในรอบที่ 3 ขณะที่โปรว่านจารวีบุญจันทร์เป็นนักกอล์ฟสาวไทยที่ทำผลงานได้ดีที่สุด หลังจบการแข่งขันในรอบที่ 2 ค่ะ กอล์ฟฮอนด้า แอลพีจีเอ Thailand 2022 ที่สนามสยามคันทรีคลับพัทยาโอคอสจังหวัดชลบุรี การแข่งขันวันที่ 2 โปรจีนอาฒยาธิติกุลโปรกอล์ฟสาวไทยมือ 14 ของโลกรองแชมป์เมื่อปีที่แล้วทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เก็บได้ 8 เบอร์ดี้เสีย 3 โบกี้ โดยโปรจีนสามารถแก้มือในหลุมที่ 3 และหลุมที่ 6 ด้วยการเซฟพาร์ แต่ว่ามาเสีย 3 โบกี้ในหลุมที่ 12 14 และ 16 จบรอบ 2 เก็บเพิ่มได้ 5 อันเดอร์พาร์ สกอร์รวม 2 วันมี 7 อันเดอร์พาร์ 137 ขยับขึ้นมารั้งอันดับ 30 ร่วมกับโปรแพตตี้ประพังกรทวัฒนกิจโปรกอล์ฟสาวไทยมือ 13 ของโลก เจ้าของแชมป์เมเจอร์ ANA Inspiration ปี 2021 โปรจีนให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าผ่านมา 2 วันเครื่องยังร้อนช้า 9 หลุมแรกจะออกสตาร์ทได้ไม่ดี ส่วนการพัตต์แฟร์เวย์ดีกว่ารอบแรก ขณะที่การแข่งขันรอบที่ 3 จะต้องเน้นความรอบคอบให้มากขึ้น
ต้องบอกว่าออกเก้าหลุมแรกค่ะแบบสเปะสปามากเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า เก้าหลุมหลังเหมือน เข้าที่เข้าทางอะไรหลายๆอย่างเหล็กพัดอะไรเงี้ยค่ะแต่ on green รอบหลังอะค่ะดีรอบแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคค่ะ2 วันที่ผ่านมามันเหมือนมันโอเคนะแต่มันมีแบบขาดอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะที่อาจจะต้องรอบคอบขึ้นในแบบพัตต์เก็บพัตต์สั้นๆหรือเหล็กอะไรเงี้ยค่ะ
ขณะที่โปรกอล์ฟสาวไทยที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในการแข่งขันวันนี้ คือโปรว่านจารวีบุญจันทร์นักกอล์ฟไทยที่ได้รับเชิญจากผู้สนับสนุนหลัก ที่รอบนี้โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม จบวันเก็บเพิ่มได้ 7 อันเดอร์พาร์ สกอร์รวม 2 วันมี 9 อันเดอร์พาร์ ขยับขึ้นมารั้งอันดับ 15 ร่วม ส่วนโปรโมโมริยาจุฑานุกาลมือ 40 ของโลก รอบนี้ก็ทำได้ดีขึ้น เก็บเพิ่มได้ 4 อันเดอร์ สกอร์รวม 2 วันมี 6 อันเดอร์พาร์ 138 ขยับรั้งอันดับ 37 ร่วม ส่วนอีกหนึ่งนักกอล์ฟที่น่าสนใจ คือรีนาทาเทมัสึนักกอล์ฟสมัครเล่นดาวรุ่ง แม้ว่าจะเพิ่งแข่งขันรายการนี้เป็นครั้งแรก แต่ก็ทำผลงานได้อย่างน่าสนใจ จบ 2 วันมี 5 อันเดอร์พาร์ รั้งอันดับ 43 ร่วมกับโปรเมียปาจารีอนันต์นฤการ มือ 71 ของโลก สำหรับผู้นำในวันที่ 2 มี 2 คน คือนาซะฮาทาโอกะ มือ 9 ของโลกจากญี่ปุ่น ที่รอบนี้เก็บเพิ่มได้ 7 เบอร์ดี้ สกอร์รวม 2 วันมี 16 อันเดอร์พาร์ เท่ากับซูฮยุนโอจากออสเตรเลียขณะที่โปรเมเอเรียจุฑานุกาล โปรกอล์ฟสาวไทยมือ 30 ของโลก แชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว รอบนี้ก็ทำได้ดีขึ้น เก็บได้ 8 เบอร์ดี้เสีย 3 โบกี้ จบรอบ 2 เก็บเพิ่ม 5 อันเดอร์พาร์ สกอร์รวม 2 วันมี 4 อันเดอร์พาร์ รั้งอันดับ 48 ร่วม ผ่านการแข่งขันไปแล้ว 2 วันจะเห็นได้ว่าบรรดาโปรกอล์ฟสาวไทย ต่างขยับทำผลงานได้ดีขึ้นกว่าวันแรกค่ะ โดยเฉพาะโปรว่านและโปรจีน ต้องมาลุ้นกันว่าการแข่งขัน 2 วันที่เหลือวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้ จะมีใครขยับอันดับขึ้นมาติดท็อป 10 ได้บ้าง ติดตามได้ในชั่วโมงข่าวกีฬาช่วงค่ำทางช่อง TNN 16 ค่ะจตุพรจุนเจิมถ่ายภาพดิฉันกฤษณาฐีติปริวัติทีมข่าวกีฬา TNN ช่อง 16 รายงานจากสนามสยามคันทรีคลับพัทยาโอคอสจังหวัดชลบุรีค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม TNN สปอร์ต ของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะคะ นอกจากจะได้ติดตามรายการสดๆกับเราก่อนใครแล้ว คุณยังจะได้รับชมคลิปอัปเดต หรือว่าคลิปความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทาง TNN ช่อง16 ของเราอีกด้วยค่ะ